สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลให้ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ วัตฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลแข่งในเวลา สามทุ่มครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้งสองทีมกันเริ่มที่ฝั่งของวัตฟอร์ดกันก่อนผลงานยังไม่ดีครับ สิบสี่ เกมหลังสุดแพ้ไป สิบ เสมอ สาม ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นทำให้ตอนนี้เนี่ยอยู่รองบ๊วยของตารางคะแนนครับ แต่เกมล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีนะ เสมอกับแมนยูศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ความพร้อมในเกมนี้จะไม่มีอิสมาลาซาครับนิโคลาเอ็นคูลูแดนนี่โรสพวกนี้เจ็บรวมต้องรวมถึงต้องเช็คฟิตปีเตอร์เอเตโบด้วยแล้วก็กีโก้เฟมิเนียพวกนี้ต้องเช็คฟิตอีก ส่วนคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามครับ เทคคัตคาร์ด มุซาซิโซโก ชาวเปโด โจชัวคิง พวกนี้พร้อม ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับ ก็กลับมาโชว์ฟอร์มดีได้อีกครั้งครับ คว้าชัยในลีก สาม เกมติดต่อกัน โดยในเกมล่าสุดในลีกก็คือชนะวูฟได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่อันดับ หก ของตารางคะแนน เกมนี้ต้องเช็คฟิตของโทมิยาสุอยู่นะ เพิ่งหายเจ็บกลับมาครับรวมถึงเอมิล สมิธโลด้วยที่เพิ่งหายป่วย ส่วนแกนหลักคนอื่นๆเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ เซดริก ซัวเรส เบนไวท์ กาเบรียล มากันเยส เทียนี่ พวกนี้ ปาเตซาก้า บูกาโยซาก้าด้วย มาตินโอเดกาด กาเบรียล มาตินลี่ พวกนี้พร้อมหมด รวมถึงตัวเก่าอย่างลากาเซตด้วยครับ ด้วยความมั่นใจของอาร์เซนอลเนี่ย บวกกับฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของวัตฟอร์ด ผมว่าวันนี้อาร์เซนอลบุกมาชนะได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ชอบอาร์เซนอลครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ